รื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องของหนุ่มไมค์ พิรัชต์
อืม
จำได้ไหมก่อนหน้านี้หนุ่มไมค์เขาหัวร้อนหนักมาก
ยังไง
มีการโพสต์เดือดกลางโซเชียลข้อความประมาณว่าเหยียบคนอื่นให้ดูต่ำแล้วทำให้ตัวเองดูดี
อุ๊ย อารมณ์มาเต็ม
ใช่ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแล้วเรื่องอะไรหลายคนก็สงสัยอยู่ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวออกงานนักข่าวก็ไม่รอช้าไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ถามสาเหตุนะคะว่าหนุ่มไมค์เธอไปเจออะไรมาเป็นอะไรหรือเปล่าหรือใครกันนะที่ทำให้เจ้าตัวอารมณ์ขึ้นได้ขนาดนี้หนุ่มไมค์ตอบทันทีเลยว่าผมเนี่ยไปเจอคนบูลลี่มาเมื่อก่อนก็ยอมทนนะฟังแล้วก็ปล่อยผ่านคือเขาเจอมาแบบนี้สามปีนะเรือนขวัญ
อืม อืม ว้าย นานนะ
โอ้แต่ครั้งเนี้ยมันไม่ไหวจริงๆ
อืม
ด้วยความโกรธแล้วก็มีอารมณ์โมโหตอนนั้นก็พิมพ์ไปไม่ทันได้อ่านเลยด้วยซ้ำแล้วก็โพสต์ไปเลยคือหนุ่มไมค์เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าดารามันไม่ใช่ขยะของสังคมที่ทุกคนจะมาโยนอะไรใส่ก็ได้นะ
เออ อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์
สนามอารมณ์เออคำนี้เลยแหละถูกต้องที่สุดซึ่งไมค์เองก็บอกนะคะว่าเรามีสิทธิ์ในการตอบโต้หรือสู้กลับอยู่แล้วคือด่ามาด่ากลับไม่โกงค่ะ
เออ เอา
แล้วถ้าถามว่าจะถึงขั้นฟ้องร้องเลยไหมไมค์บอกเลยนะคะว่าคงไม่ถึงขั้นฟ้องร้องเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลางานเยอะมาก
ว้าย
อืมมันก็หลายเรื่องครับผมแล้วก็จริงๆโดนมานานแล้วโดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่าเรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอดเมิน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 โดนบูลงบูลลี่อะไรก็ว่าไปเราก็แบบ ปล่อยไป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 จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมเปล่าวะที่แบบถ้าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มีสิทธิ์เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับ ใช่เราเป็นคนของประชาชน แต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณเราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่เสียเวลาไม่ฟ้องหรอกครับ
อาเนี่ยแหละค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาจะโพสต์จะคอมเมนต์อะไรต้องระมัดระวังนะคะเพราะทุกคำพูดของคุณเนี่ยอาจจะย้อนเข้ามาที่ตัวคุณและอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นได้นะจ๊ะ
คนเราก็มีหัวจิตหัวใจอะ คอมเมนต์กันดี ๆ หน่อยก็ได้เออ
ถูกต้องที่สุด
นะคะ อะ คุณผู้ชมค่ะ มาต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่า